เอาเม็ดออกแล้วก็มาซอยนะครับ หั่นเป็นเส้นนะครับ ทั้งพริกชี้ฟ้าแดงและพริกชี้ฟ้าเขียวนะครับ แล้วก็หมูนะครับ ผมหั่นเป็นเส้นนะครับ ผมจะมาทำหมูผัดพริกนะครับ แล้วก็มาหมักหมูครับ ชูรส น้ำตาล คนอ น้ำมันหอย พริกไทยครับ ขยำนะครับ ให้รสชาติทั่วถึงนะครับ เสร็จแล้วน้ำมันงาครับ หมักรสชาติครับ นี่ก็นี่ครับ น้ำมันครับ แล้วก็ใส่หมูที่เราหมักลงไปครับ นี่ครับ ให้เขาเปิดไฟค่อยๆค่อยๆสุกมาทีละนิดทีละนิดนะครับ ที่ซอยนะครับ ลวกให้เขามีความนิ่มนะครับ มีความสุกสักนิดหน่อยก่อนนะครับ อันนี้ลวกแล้วแต่นะครับ ใครจะเอานิ่มหรือเอาไม่นิ่มนะครับ แล้วแต่ความชอบของเราเลยนะครับ จะได้แล้วก็มาพักไว้ครับ กระเทียมครับ กระเทียมสับ เราผัดให้กระเทียมหอมสักนิดหน่อยก่อนนะครับ พอหอมแล้วเนี่ยครับพริกใส่ลงไปครับ แล้วก็ใส่หมูครับลงไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันนะครับ น้ำซุปนิดหน่อยครับ ปรุงรสชาติก็น้ำตาลครับ น้ำมันหอยครับ คนอครับ จะใส่รสชาติคล้ายๆกับผมหมักหมูเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็นี่ครับซีอิ๊วดำนะครับ เพิ่มสีสันนะครับ นี่ครับ แล้วก็ผัดให้รสชาติเขาทั่วถึงนะครับ แล้วก็แป้งมันฮ่องกงครับ แล้วก็มาเพิ่มความหอมด้วยเหล้าจีนนะครับ นี่ครับเหล้าจีนผมใช้ยี่ห้อนี้ครับทุกคน ตาเจดีนะครับ ภาษาจีนก็หัวเตียวครับ แล้วก็ผัดให้เขาหอมครับใส่จานนะครับ นี่นะครับ หมูผัดพริกครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ